สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เรายังอยู่ในช่วงของการตามส่องงานไฮเกรดจีนนะครับไฮเกรดจีนตัวไหนดี ตัวไหนเด็ด ตัวไหนโดน ผมก็จะมาเป็นไกด์ให้เพื่อนๆอย่างนี้เป็นประจำนะครับ สำหรับพราโมที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้ก็คือกล่องนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คืองาน bootleg นะฮะเป็นงานก๊อปของตัว RYUJINMARU ไฮเกรด เอ็ม พี ไฟ ไอ เอ็ม จี เอ็น นั่นเองนะครับผมสำหรับหน้า box art นะครับก็ไม่มีอะไรนะสำหรับกล่องนี้ก็จะเป็นหน้า รูปกล่องที่เป็นอนิเมะนะครับของตัววัตรุเทพบุตรสองโลกนะครับ สำหรับวัยรุ่นยุค สี่สิบ up อย่างเราๆนะครับผมก็น่าจะคุ้นเคยกับเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับวัตรุเทพบุตรสองโลกนะครับก็เป็นอนิเมะชื่อดังในสมัยก่อนนะนะครับ ซึ่งตัวหุ่นนะครับในแต่ละแต่ละตัวของไออนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมีแต่ตัวสวยๆเท่ๆนั่นเลยนะนะครับแต่ว่ามันจะมาในสเกลของ เอส ดี นะครับถ้าเป็น RYUJINMARU ตามเนื้อเรื่องนะนะครับแต่สำหรับกล่องนี้นะครับจะเป็น RYUJINMARU ในรูปแบบของ หุ่นที่มันสมส่วนหุ่นที่มันเรียวขึ้นนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวของเจ้า High Grade เอ็ม พี ไฟ ไอ เอ็ม จี เอ็น RYUJINMARU ตัวนี้กันครับ โอเคครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับก็จะได้อุปกรณ์ต่างๆเพียงเท่านี้เลยนะครับถือว่าอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูของแถมมันก่อนนะครับว่าในกล่องนี้ได้อะไรแถมมาบ้างนะครับ อย่างแรกที่แถมมาในกล่องนี้นะครับก็เป็นสติกเกอร์ที่มีความหนาอยู่เหมือนกันนะครับเป็นสติกเกอร์เป็นเขาเรียกว่าอะไรสติกเกอร์พลาสติกนะนะครับที่มีความหนาเพิ่มมากขึ้นอีกกว่าสติกเกอร์ฟอยล์นิดนึงนะครับตรงจุดนี้นะใช้ติดตรงบริเวณที่เป็นตัวดาบตรงนี้นะครับสีดำๆเนี่ยนะนะครับ นี่มันจะมีความหนากว่าสติกเกอร์ฟอยล์ธรรมดาทั่วไปอยู่นะครับอันนี้ก็คือ อย่างแรกที่แถมมาให้นะครับมีสติกเกอร์ฟอยล์แถมมาให้หนึ่งแผ่นนะครับก็จะมีในส่วนของดวงตานะครับแล้วก็ในส่วนของจุดที่เป็นเขียวๆตรงไฟบริเวณหัวตรงนี้นะมีสติกเกอร์ที่เป็น ทรี ดี สติกเกอร์มาให้นะครับอันนี้เป็นแผ่นรองของมันเนาะ เขาก็จะมี ทรี ดี สติกเกอร์มาให้ก็จะติดบริเวณอัญมณีต่างๆนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นลูกแก้วอย่างนี้นะช่วงอกช่วง เข็มขัดเอวช่วงนี้นะครับผมก็มีมาให้หนึ่งแผ่นนะครับผมอันนี้อันนี้ค่อนข้างชอบนะผมว่ามันสวยดีนะครับพวกอัญมณีต่างๆนี่นะ อืมของแถมในกล่องนี้ก็มีเท่านี้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหุ่นกันบ้างนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกที่มีมาให้ก็คือในส่วนของดาบนะครับตัวดาบก็จะเป็นทำสีทองมาให้นะตัวนี้เขาพ่นสีมาให้นะครับสีทองแล้วก็ตัวนี้ติดสติกเกอร์เข้าไปนะบริเวณสีดำตรงนี้นะครับนะในส่วนของตัวดาบตัวนี้ RYUJINMARU ตัวนี้จะถือได้นะครับแล้วก็สามารถนำมาเก็บด้านหลังนี่บริเวณตรงนี้ได้นะครับเขาจะมีที่เก็บดาบของเขาอยู่นะก็วางเข้าไปแบบนี้นะครับ วางเข้าไปแบบนี้แล้วก็เอาชิ้นนี้ล็อกเข้าไปนะครับนี่ก็จะเก็บดาบด้านหลังของ RYUJINMARU ตัวนี้ได้นะครับผม อ่ะเอาออกก่อนเนาะ ด้านหลังก็จะมี เขาเรียกว่าที่เก็บดาบเนาะเหมือนฝักดาบอะไรอย่างนี้นะครับ อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ อาวุธอย่างต่อไปนะครับก็คือกรงเล็บนะครับอันนี้ก็ทำสีมาให้เหมือนกันนะครับสีที่ทำมาให้เนี่ยค่อนข้างสวยงามนะ นี่เป็นกรงเล็บนะครับจริงๆมันจะเป็นกรงเล็บตรงไหล่ตรงนี้นะครับผมแต่ว่าเวลาเราจะเอาตัวกรงเล็บอันนี้ไปเล่นนะเราต้องถอดชิ้นนี้ออกนะครับแล้วก็ใช้ชิ้นไหล่ตรงนี้นะครับเพื่อมาติดบริเวณแขน ของ RYUJINMARU อย่างนี้นะครับติดแบบนี้นะ อันนี้ก็ติดนิดนึงนะจริงๆอ่ะถ้าให้ชิ้นนี้มาอีกชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อมาติดเป็นอาวุธอย่างเงี้ยก็น่าจะโอเคกว่านี้นะครับ อืม เพราะว่ามันต้องถอดชิ้นเนี้ยมาใช้แทนตรงนี้นะครับผมก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อันนี้นะ ก็เป็นอาวุธอีกอย่างหนึ่งของเขานะครับ มือเสริมนะครับมีมาให้ จะเรียกว่าคู่ก็ไม่ใช่นะครับผมเป็นสองชิ้นแล้วกันนะครับเป็นมือที่เป็นลักษณะกำสองชิ้นนะครับผม เขาไม่ได้มีหลังมือมาให้แบบครบๆนะก็มีเราต้องมาถอดนิ้วนะครับที่เป็นมือกลางแบบนี้ออกนะครับเพื่อจะใส่หลังมือที่เป็นมือกำนะ อืม มันก็เลยแบบเอออันนี้ก็ติเหมือนกันนะจริงๆก็น่าจะแถมมาให้ครบๆนะครับมีหลังมือมาให้ครบๆหน่อยก็จะดีนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เขามีมาให้แค่เนี่ย เราต้องถอดเปลี่ยนนะนะอืม ที่เหลือนะฮะก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆยิบย่อยนะครับชิ้นนี้ก็จะใช้ติดในส่วนของกรงเล็บที่บริเวณแขนนะนะนี่ชิ้นนี้ต้องเป็น part เสริมที่ต้องใช้ติดนะครับแล้วก็มีชิ้นที่ใช้เชื่อมต่อกับ Action Base นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นยิบยิบย่อยๆที่แถมมาให้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวหุ่นกันบ้างนะครับผมในส่วนของตัวหุ่นนะครับความรู้สึกแรกก็คือผมรู้สึกว่ามันดูดีในระดับหนึ่ง ในระดับหนึ่งนะครับค่อนข้างที่จะรู้สึกแตกต่างจากตอนที่แกะกล่องสองแผงนะครับตอนที่แกะกล่องสองแผงเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยคือพลาสติกมันดีว่ะเนื้อมันเนียนนะครับแล้วก็สีสันต่างๆของตัวหุ่นที่ให้มาก็โอเคนะนี่ยิ่งเนื้อสัมผัสของช่วงเกราะสีน้ำเงินเนี่ยนะครับมันเรียบเนียนดีนะครับแล้วก็เหมือนเขาพ่นเคด้านมาให้อะไรประมาณนี้นะครับมันมีความรู้สึกดีอยู่นะครับแต่พอมาประกอบแล้วนะครับก็ เหมือนจะเจอปัญหาอยู่ค่อนข้างที่จะพอสมควรเหมือนกันแต่เอาจริงๆอ่ะภาพรวมเท่าที่ดูก็ ก็โอเคพอดูได้นะครับเมื่อเทียบกับราคาเท่านี้แล้วได้หุ่นประมาณนี้นะครับก็ถือว่าพอใช้ได้ก็ยังไม่ถึงกับชอบเต็มร้อยนะครับแต่ว่ามันก็มันก็สวยในราคานี้ในราคาของมันเนี่ย นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านการประกอบประกอบกันบ้างนะครับด้านการประกอบประกอบถือว่าเป็นตัวที่ มีปัญหาอยู่พอสมควรเลยพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของคู่มือประกอบกันไปด้วยนะครับจุดแรกที่เจอปัญหานะครับก็คือชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันไม่ตรงนะครับหมายเลขมันไม่ตรงกันนะนะอย่างชิ้นเนี้ยนะครับ เอ สิบห้า จริงๆมันเป็น บี สิบห้า นะอืมอย่างชิ้นเนี้ยสมมุติว่ามันเป็น เอ เก้า เนาะในคู่มือนะครับ มันก็คือ เอฟ สิบเอ็ด อย่างเงี้ย เอ สิบแปด ก็คือ เอฟ สิบหก อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีความไม่ตรงอยู่นะเราต้อง เอ่อเราต้องดูรูปภาพเอาประกอบเอานะบางทีเฮ้ยชิ้นนี้มันไม่มีนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องดูประกอบเอาอันนี้คือ คือจุดติดขัดจุดแรกนะครับ จุดที่เป็นปัญหาจุดต่อไปนะครับผมก็คือในส่วนของด้านการประกบประกอบนะครับ ประกบประกอบเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่น แน่นมาก แน่นมาก แน่นถึงมากที่สุด แล้วมีอาการเจ็บนิ้วให้ ให้เห็นด้วยนะครับ จริงๆอ่ะอย่างงานจีนหลังๆเนี่ย อาการเจ็บนิ้วเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยเจอแล้วนะ อย่างงานที่เป็นงานก๊อปเองนะครับไม่ค่อยเจอแล้ว แต่ตัวนี้ยังมีอยู่นะครับ ในส่วนของชิ้นที่เป็นชิ้นสีเทาด้านในชุดเกราะโครงในนะบางจุดเนี่ย ต้องใช้แรงกดแบบ เรียกว่ามหาศาลเลย มหาศาลกดแบบโอ้โหขึ้นฝ้าเลยก็มีบางจุดเนี่ยขึ้นฝ้าเลยต้องใช้วัสลีนในการช่วยหล่อลื่นนะครับ ก็ ก็ต้องแบบโอ้โหออกแรงกันเยอะนะครับผมในส่วนของด้านการประกอบประกอบสีน้ำเงินก็เหมือนกันนะครับ สีพวกชุดเกราะน้ำเงินเนี่ยเนี่ยช่วงเกราะอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องใช้แรงกดค่อนข้างที่จะเยอะมากอืมเยอะมากแล้วก็ประกอบยากอะเอาง่ายๆประกอบยากนะครับผมแล้วก็สีสันนะครับที่ให้มาถือว่าโอเคอยู่นะ ในด้านการประกอบประกอบสีสันถือว่าโอเคอยู่นะ ในส่วนของสีน้ำเงินเกราะน้ำเงินนี่ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ผมไม่ติดนะครับ ในส่วนของสีน้ำเงินเนี่ยคือ คือมันจะดูด้านๆเหมือนเราพ่นเคด้านมาให้นะครับ แล้วลายร่องต่างๆ ก็ถือว่าคม ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมต่อดิบอย่างเดียวนะ ไม่ได้ตัดเส้นอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ในส่วนของ detail รายละเอียดของตัวหุ่นเนี่ยเหมือนเหมือนมันไม่เอื้อให้ตัดเส้นเท่าไหร่นะครับ มันมีแค่จุดที่จะให้ตัดเล็กๆน้อยๆอย่างประมาณนี้ มีแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของสีทองนะครับที่มีมาให้ถือว่าเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งนะครับของตัว RYUJINMARU ตัวนี้ ตอนที่ดูตอนแกะกล่องสองแผงนะรู้สึกว่าเฮ้ยสีมันสวยว่ะเขาพ่นมาค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็เอองานดูดีด้วยนะครับผมแต่ว่าพอมาประกอบจริง ๆ แล้วนะครับ มันก็เจอปัญหาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ในส่วนของสีอ่ะสีไม่มีปัญหานะสีที่เขาพ่นมาให้ก็ถือว่าเรียบเนียนดีนะครับ แต่ว่าในส่วนของชิ้นงานนะ มันจะเจอครีบนั่นครีบนี่ค่อนข้างเยอะเนี่ยอย่างเงี้ยมีรอยครีบนะที่เราต้อง ต้องขัดต้องลบอะถ้าถ้าจะทำจริงๆอะนะต้องขัดต้องลบ แล้วก็ในส่วนของมังกรอย่างเงี้ยครับมังกรเนี่ยตามขอบมันจะรู้สึกว่ามัน มันไม่เรียบไม่เนียนอะมันจะมีครีบอยู่ นะแล้วก็ส่วนของสีแดงนะครับ สีแดงเนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรทำเคลือบเงามานะครับทำเคลือบเงามานะ ส่วนของเกราะสีแดงแล้วก็สีขาวนะเขาจะทำเคลือบเงามานะครับ ลักษณะของพลาสติกเนี่ยมันจะมีความแข็งอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก็บแล้วก็ตัดยาก แล้วก็มันไม่ค่อยใสไม่ค่อยวาวเท่าไหร่นะครับ จริงๆอ่ะตรงเนี้ยถ้าเป็นงานแท้มันจะวาวกว่านี้นะครับส่วนของพลาสติกสีขาวแล้วก็สีแดงเนี่ยมันจะมีความวาวมันจะดูใสกว่านี้หน่อยนะครับ แต่ตัวนี้มันจะดูหม่นๆนิดนึง เนี่ยมันจะดูไม่ใสอ่ะมันจะดูแบบ หม่นๆยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะครับนี่ช่วงช่วงหัวตรงเนี้ยจริงๆมันจะวาวกับไอตัวที่เป็นเม็ดลูกน้ำเม็ดประคำตรงนี้นะนะครับ มันจะวาวกว่านี้นะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะ เป็นจุดที่ผมเจอนะตอนที่ประกอบเหมือนกันนะครับ อืมเนี่ยลองดูสีแดงตรงนี้เห็นไหม มันจะหม่นๆจริงๆอ่ะมันจะเป็นจุดเด่นของตัว ไอ เอ็ม จี เอ็น มันจะเป็น เกราะที่มันเป็นเงาเงาวาวๆแล้วก็แข็งๆนะนะนะครับช่วงสีขาวก็เหมือนกันอย่างริโอมารุที่ผมเคยประกอบไปตัวนี้ตัวนั้นนะเป็นงานของบันไดนะริโอมารุตัวนั้นนะมันจะเป็นเกราะสีขาวที่เป็นเงาวาวทั้งตัวเลยเพราะว่ามันสีขาวทั้งตัวนะสำหรับตัวริโอมารุนะครับตัวนี้มันจะมีสีขาวที่เป็นความวาวๆอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับริวจินเนาะ ช่วงไหล่ช่วงแขนเนี่ยช่วงขาเนี่ยมันจะเป็นวาวๆอยู่แต่ตัวเนี้ย มันก็วาวอยู่ในระดับหนึ่งแหละแต่มันก็ไม่ได้ถึงกับแบบ พลาสติกเนื้อมันไม่ดีเท่าของบันไดนะทีแรกผมดูก็เออเนื้อมันดีหรือเปล่าวะเออทีแรกดูตอนสองแผงนะ มันรู้สึกว่ามันดีอยู่แหละแต่แบบพอมาประกอบจริงแล้วก็เจอปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับดู พอมาเก็บรอยเกรดเก็บอะไรเงี้ยมันก็เจอรายละเอียดที่มันแบบ อืม detail ลายร่องนะครับก็ค่อนข้างที่จะตื้นอยู่เหมือนกันนะ เนี่ย ด้วยความที่เป็นดีไซน์ของมันเองแล้วก็มันเรียบเงาเนี่ยความเรียบเงาของมันทำให้ตัดเส้นไปเนี่ยมันไม่ค่อยวิ่งไม่ค่อยนะมันลื่นนะครับ เออมันก็มีความรู้สึกเหมือนงานแท้อยู่นะครับตอนงานแท้ก็เหมือนกันเป็นแบบเดียวกันเลยคือแบบหยอด panel line ไปเนี่ยมันก็ไม่วิ่งไม่อะไรนะเพราะว่ามันมันมีความเรียบลื่นของตัวพลาสติกอยู่นะครับ จุดที่ต้องระวังนะครับผมก็ในส่วนที่เป็นแหลมคมอย่างเงี้ยนะครับเสี่ยงหักได้เหมือนกันแล้วก็เสี่ยงทิ่มตำมือได้นะครับผมคือมันแหลมคมมากๆนะช่วงไหล่นะครับช่วงกรงเล็บบริเวณขาเนี่ย เสี่ยงหักเหมือนกันนะครับ จุดที่ผมชอบก็มีนะเนี่ยในส่วนอัญมณีต่างๆนะครับแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยสีน้ำเงินคือทำทำสีมาสวยนะครับเป็นเนื้อพลาสติกเขาค่อนข้างสวยนะ เพราะว่ามันจะเป็นด้านๆเหมือนเหมือนเหมือนเขาพ่นเคลียร์อย่างที่บอกนะครับแล้วก็ตัวอัญมณีต่างๆที่เขา มีมาให้เนี่ยพวกที่เป็นสติกเกอร์ สาม ดี นะครับอัญมณีตรงบริเวณอกเนี่ยมันสวยดีใสสวยดีนะครับ อืมอันนี้ด้านการประกอบประกอบก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปัญหาก็ถือว่าประกอบยากเลยนะครับด้านการประกอบประกอบผมให้สัก เจ็ดแล้วกันถือว่าประกอบ ยากจุดที่แน่นก็แน่นแบบแน่นเลยแหละนะครับถือว่ายากเลยนะฮะแล้วก็ดีทรงดีไซน์เนี่ยแต่ว่าดีไซน์เนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะอืมถือว่าสวยอยู่นะครับแต่คอมันจะดูสั้นๆนิดนึงนะเพราะว่ามันมีกระบังคออะไรขึ้นเนี่ยมันก็เลยดูแบบคอสั้นยังไงไม่รู้นะครับ อันนี้ก็คือด้านการประกอบประกอบถือว่าเป็นหุ่นที่มีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับให้ไปที่เจ็ดคะแนนนะสำหรับด้านการประกอบนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของจุดขยับกันบ้างนะครับจุดขยับถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้นะครับแน่นหนาดีนะครับมาดูในส่วนของหัวก่อนนะครับหัวก็หมุนได้ไม่เยอะนะครับติดประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันติดกระบังคอนะ ก้มเงยได้นะครับอันนี้จะเป็นสอง step บริเวณคอสามารถขยับได้แล้วก็หัวเนี่ยขยับได้อีกหนึ่ง step นะครับ ส่วนแขนนะครับแขนก็ หมุนได้รอบนะครับถือว่าดีนะตรงนี้ก็จริงๆกางขึ้นได้นะครับผมแต่มันก็จะเหมือนจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะครับนี่ช่วงนี้ขยับได้เหมือนกันช่วงกระบังตรงบริเวณไหล่ตรงนี้ขยับได้นะครับ หมุนได้รอบนะครับช่วงเอวช่วงเอวเนี่ยขยับได้ดีนะ มันจะเป็นแยกชิ้นกันอยู่ช่วงเอวกับช่วงอกเนี่ยนะ ก้มเงยได้ประมาณนี้นะครับนิดนึงนะฮะแล้วก็ บิดนี่ค่อนข้างที่จะแน่นเหมือนกัน บิดช่วงข้างเพราะว่า ตรงตรงตรงบริเวณเอวเนี่ยที่เชื่อมกับ ช่วงอกช่วงลำตัวด้านบนเนี่ยมันจะเป็นจอยอยู่นะครับ แน่น แน่นแน่นอย่างที่ผมบอกเนี่ยเห็นไหม โอ้โหเปี้ยเปี้ยเลยนะ เวลาจะขยับไม่ต้องระวังนะครับอืม แน่นเลยไม่ควรหมุน <laughs> เออ แล้วก็ ช่วงกระโปรงข้างนะครับก็ขยับได้มันจะเป็นจอยอยู่นะครับแต่ก็ถ้าหมุนก็จะหลุดได้เหมือนกันนะครับ อืม ช่วงกระโปรงนะช่วงเอวตรงนี้นะครับ ตายตัวนะไม่ได้ขยับนะครับแต่ว่าช่วงขาก็เตะขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับงอได้นะครับ ก็มีหลายจุดที่ ที่ขยับได้ยากอยู่นะครับแต่ว่าช่วงขานี่ก็โอเคนะมีหลายจุดที่ขยับได้ยากอยู่เหมือนกันนะครับผมอย่างช่วงเอวเนี่ยเป็นปัญหาอยู่นะฮะ แต่ช่วงขานี่ไม่มีปัญหานะ ข้อเท้าอะไรขยับได้ดีนะครับช่วงขาปกติช่วงเอวมีปัญหานะครับ ช่วงแขนใช้ได้อยู่นะครับช่วงหัวก็นิดหน่อยนะครับมีปัญหาช่วงเอวนิดนึงนะที่มันขยับได้ยากหมุนยากนะมันจะแอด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 อยู่นะฮะ เดี๋ยวมาดูตรงแขนดูบ้างนะครับแขนก็ต้องหมุนข้างอย่างนี้นะถึงจะงอได้นะครับ ช่วงแขนงอได้ประมาณนี้นะครับผมอืม อ่ะจุดขยับก็ประมาณนี้นะครับจุดขยับเอาไปสัก เอาไปสักแปดแล้วกันนะครับก็ยังมีจุดที่มันเป็นปัญหาอยู่นะแต่ส่วนอย่างขาแขนไหล่อะไรพวกนี้ก็ลื่นดีนะครับแต่จุดปัญหาก็คือช่วงเอวนะครับก็เป็นปัญหาอยู่นะ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาวัดส่วนสูงกันสักหน่อย นะครับสำหรับตัว RYUJINMARU ตัวนี้นะครับ วัดส่วนสูงนะครับปลายเข่าถึงปลายเท้านะมีความสูงประมาณอยู่ยี่สิบเซนติเมตรนะครับถือว่าความสูงกำลังดีกำลังดีก็สูงพอๆกับ Master Grade หนึ่งตัวเลยนะครับสูงยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ก็โอเคอยู่นะใช้ได้นะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับตัว RYUJINMARU ตัวนี้นะครับเป็นงานค่ายอะไรไม่แน่ใจนะ เพราะว่าตัวกล่องตัว box art ตัวอะไรไม่ได้มีบอกอะไรเลยนะครับคู่มือไม่ได้มีบอกอะไรเลยนะครับก็จะเป็น box art ที่เป็นรูปการ์ตูนเฉยๆนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าค่ายไหนนะ ตัวงานนะครับผม pre-order มาจากทางฝั่งพี่จีนนะครับใช้เวลา pre-order ประมาณเจ็ดวัน เจ็ดวันก็ถือว่าเร็วอยู่นะได้ของไวนะครับผมราคาที่ pre-order มานะครับก็มีราคาอยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้ม นะ ถ้ามองภาพรวมนะครับได้หุ่นสักประมาณเท่านี้ในราคาเนี้ยสามร้อยนะครับถือว่าผมถือว่าโอเคนะครับแต่ปัญหาก็ มี มีตามราคาของมันนะครับมีตามราคาของมันจุดขยับถือว่าภาพรวมก็ใช้ได้นะครับด้านจุดขยับนะแต่ด้านการประกอบประกอบถือว่า มีปัญหาเยอะมีปัญหาเยอะในส่วนของคู่มือเองที่ ไม่ตรงนะครับด้านการประกบของพลาสติกที่มันแน่นมากนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือแผลเกต แผลเกตใหญ่มาก ใหญ่มากเก็บยากมากแล้วก็เนื้อพลาสติกแข็งมาก อืมถึงจะเป็น undergate นะครับถึงจะเป็น undergate แต่ว่ามันก็ตัดยากเก็บยากดีเพราะว่ามันมีแผลเกตที่ใหญ่จริงๆนะครับที่ใหญ่จริงๆอันนี้ก็คือเป็นจุดอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะที่มันเป็นปัญหาอยู่ นะครับ สำหรับตัว RYUJINMARU ตัวนี้นะครับผมให้ไปที่แปดคะแนนก็แล้วกันนะครับทั้งในด้านความคุ้มค่านะครับด้านการประกบประกอบด้านจุดขยับต่างๆนะครับภาพรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาในด้านการประกบประกอบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่อันนี้ก็เราก็พอจะแก้ไขแก้ขัดไปได้นะครับซึ่งผมมองถึงความคุ้มค่าในด้านราคาแล้วก็ตัวชิ้นงานเมื่อเทียบกับชิ้นงานที่ได้มาประมาณนี้นะผมถือว่าคุ้มอยู่นะครับในในคะแนนแปดคะแนนเนี้ยก็ ก็สมน้ำสมเนื้อสมน้ำสมเนื้อนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับไม่ว่างานจีนงานแท้นะครับปลายทางก็จะสวยงามเสมอนะครับเราประกอบงานออกมาแล้วก็จะได้งานที่เราชื่นชอบนะครับผมก็ขอให้ประกอบงานนะครับgunplaหรือว่างานอดิเรกอะไรของเพื่อนๆแต่ละตัวก็แล้วแต่นะครับขอให้เล่นอย่างมีความสุขก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ